สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ นะหุ้นดาวโจนส์นะครับผม วันที่ 14 เดือน 8 ปี 68 นะครับผม สำหรับงวดที่แล้ว ก็พลาดไปนะทุกคนนะพลาดเลยนะ เลขตั้งเยอะตั้งเยอะก็มาออกตัวเดิม ออกตัวเดิมไม่พอนะมาตำแหน่งเดิมเนี่ย ก็เกินไป 861 แล้วก็ 52 นะ ออก 52 ตัวเดิมตำแหน่งเดิมไม่ต้องกลับเลย ออกแบบนี้ก็จบเลยนะ ผมก็ไม่เข้านะ ผมให้ 7 กับ 8 นะ ไม่มีมาเลย ไม่มาเลยทุกคน นะจบเลยงวดที่แล้ว ขอโทษขออภัยด้วยจริงๆนะครับสำหรับดาวโจนส์งวดที่แล้ว ลุ้นกันต่อนะครับทุกคนนะ งวดที่แล้วก็ยากอยู่เนาะออกตัวเดิม มาลุ้นของวันนี้กันต่อนะครับ หุ้นดาวโจนส์วันนี้เด่น วันนี้นะครับทุกคน 5 กับ 6 นะครับ ก็จะมี 51 51 51 58 50 61 นี่ออกไปแล้วเอา 62 แล้วกัน คงไม่มาเลขตัวเดิมตั้ง2งวดติดนะ 59 นะครับผมกัน 59 นะ 69 53 แล้วก็ 57 นะครับผม เน้นที่ 5 เนาะ วันที่ 14 เดือน 8 68 ขอให้มี 5 มา 5 ก็จะมี 51 51 58 59 51 58 50 แล้วก็ 68 68 นะครับผมนะ <coughs> สำหรับดาวโจนส์นะครับเลข 2 ตัวนะครับก็จบไปแล้ว 5 กับ 6 นะขอให้มาต่อไปนะครับก็จะเป็นเลข 3 ตัว 3 ตัวนะครับผม 3ตัวก็จะมี518 510 519 580 589แล้วก็509เรียบร้อยเนาะดาวโจนส์นะครับก็จบไปแล้ว ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ